ก่อนที่จะรับชมคลิปกรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณไปทางด้านผู้สนับสนุนด้วยละกันครับ ที่ร่วมเดินทางไปกับช่องลีทองจี Channel ของเราด้วยละกันครับ
คลิปนี้ผมอยู่ที่ร้านอาทรครับพี่น้อง วันนี้วันที่หกนะครับมกรา ปีหกแปดนะครับผมก็ หลังปีใหม่มาพี่น้อง ร้านเปิดได้ประมาณน่าจะสองวันแล้วนะแต่ว่าเพิ่งมีโอกาสได้มาชม นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเหลืออะไรกันบ้างเผื่อพี่น้องท่านใดที่กำลังมองหาอยู่ก็ ติดต่อสอบถามเบอร์ที่ผมลงให้แล้วกันไปพี่น้องไป หลังปีใหม่ไป โอ้นะฮะ อากาศหนาวเด้อบุรีรัมย์ นะครับ แป๊บหนึ่งครับผม มาเลือกมาชมกันได้นะครับที่บุรีรัมย์นะครับอู้เครื่องปั่นไฟพี่น้อง เรามาเริ่มเทิมเลย นี่ หกสิบ แอล เอส มีใครหาอยู่ไหม นะครับเดนโยนะตัวนี้ ติดต่อสอบถามได้นะครับ โอ้อะไรนี่ ตั้งโชว์หน้าร้านเลยพี่น้อง ตู้เบสสิบแปดนิ้วมือสอง สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทครับผมตัวนี้เป็น ตู้อาจารย์อีทนะตัวนี้ โอ้ทำไมใหม่จังนี่ ส่วนตัวนี้เสียงกลางนะตู้เปล่าสิบสองนิ้วใบละ สองพันสี่ร้อย ตัวนี้น่าจะเป็นตู้แบบ โอ้น่าชุดแขวนโรงงานเลยนะ ส่วนตัวนี้สิบห้านิ้วใบละ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ เออนะ มา ไปโน่น โอ้บรรยากาศที่ร้านช่วงเช้าๆครับผม โอ้เจนี่จดแต่ ลอตเตอรี่เลย สวัสดีปีใหม่ด้วยครับผมเปิดกี่วันเปิดได้กี่วันแล้วนี่
ครับผมสวัสดีปีใหม่ มัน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 
เปิดได้กี่วันแล้ว
เปิดได้สองวันครับผม
สองวัน มาเดี๋ยวคลิปนี้พาพี่น้องมาดูว่าหลังปีใหม่เหลืออะไรกันบ้างให้ช้อปปิ้งกัน
เหลืออยู่เหลืออยู่
โอ้เมื่อวานน่าจะคึกคักกันเนาะ
วันแรกคนเยอะมากเมื่อวานก็คนเยอะแต่วันนี้ก็
เออ ยังไม่ถึงเวลาหรือเปล่ายังไม่ตื่นกันหรือเปล่า อ่ะเหลืออะไรกันบ้างมาพี่น้องพาไปชมกัน อ๋อนี่แหลมผมมีให้เลือกนะ อืม ครับผม นี่ เอาอันนี้ก็น้องๆเด็กฝึกงานพวกนี้มาครบกันหรือยังเนี่ย <laughs> ยังใช่ไหม <laughs> โอ้มีทาร์ปด้วยวันนี้เอานี่ทาร์ปเหลือเยอะอยู่นะเก้าศูนย์สอง อืมโปรไม่มีเลยโอ้นี่โปรมีอยู่แท่นหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ไม่โปรนะ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่นะฮะเอาทาร์ปเหลืออยู่นะเยอะเลย โปรนี่จักบาทใหญ่
ได้ถุงปะ อันเดียวมันตีไปอยู่
โมเมน
โปรตีนี่โปรน้ำตี
มีโปรอยู่ตัวหนึ่ง
ถ้าเข้าโปรนี่มัน
สองสามไหม ประมาณนั้นละเนาะ
สามหมื่นสองพันห้า
นี่นะครับมีโปรอยู่แท่นหนึ่งนะโทรเอาแล้วกัน นะครับหูก็เนี่ยมีถลอกนิดหนึ่งนะ โอ้นี่ ที เอ็กซ์ สามพันหกเหลืออยู่แท่นหนึ่งนะ ไอ ห้าพันก็มีนะ หกพันก็มี นะครับ ไอ หกพันนี่อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับแล้วก็ เอ็ก แอล หนึ่งพันแปดร้อย อู้ตัวนี้ใหม่พี่น้องนะครับ เจ็ดพันแปดร้อย ขับสิบแปดได้ข้างละสองเลยนะ นะครับนี่สี่ Channel ใครหาอยู่ไหม นะครับ สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับตัวนี้จะเป็นยี่ห้อ อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะ นะฮะเออใครหาสี่ Channel อยู่โอ้นี่สี่ Channel เยอะเลยนี่ โอ้นี่ นี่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  พี เอช ดี นะครับโน่นส่วนตัวล่างเป็น Pro Eurotech นะครับตัวนั้นได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ แล้วก็จะมีของอะไรนะ สี่ Channel เอส ซี สี่พันหกร้อย ตัวนั้นเหมือนของ Kentech เลยนะ นะครับแต่ไม่แน่ใจนะ เหลือเยอะนะพี่น้องมากันได้นะครับ สี่ห้าพัน ก็มีเข้ามานะ ราคาจะไม่ได้แจ้งเด้อพี่น้องนะครับเพราะว่าคนแจ้งราคาตัวนี้ไม่รู้ไปทางไหนละ นะครับก็ ชื่นชอบตัวไหนก็สายตรงกันเอานี่สี่ Channel สี่สี่นะมีอยู่นะ นะครับอ้าวปิดไฟเฉยเลยทางโน้น โอ้นี่ข้างหลังเหลือเยอะนะผมมีให้เลือก จะเลขตีเทิร์นก็ว่ากันไปครับพี่น้องขนมาเลย นะครับยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับ นี่เยอะแยะเลย เออนะครับเอานี่ N-Tech สามพันหกร้อย มีมาแล้วนะ นี่ N-Tech สามพันหกร้อย ไม่รู้ไฟสีอะไรนะตัวนี้ นะครับ อ๋อเอาพอมีเหลืออยู่ หลังปีใหม่ มาดูมาชมกันเอานะครับนี่เดี๋ยวให้ พี่ๆทีมงาน เปลี่ยนไฟบ่
ครับผมมันช็อตครับ
โอ้นี่เอามันช็อต โอ้ฝั่งนี้ยังอยู่เต็มเชลฟ์เลยครับพี่น้อง เยอะแยะมากมายยังมีข้างหลังอีกนะดิ โอ้นะครับเลือกเอาโอ้ลูกค้ามาอีกแล้ว นะครับ เอาเลยครับผมเดี๋ยวปิดไฟแป๊บหนึ่งเปลี่ยนไฟก่อน
ยังไม่มีคน ยังมีคน
ลูกค้ากำลังมองหา
เริ่มจะอยู่พันสี่ ห้าตัว
ตัวฮอนนะฮะ
อันนี้คือเราดู ตัวไหนนะครับ
ตัวครับตัว
อันนี้
มีหลายราคาเลย
ที่ใส่ครับ
นะครับมาดูมิกเซอร์กันหน่อยครับผม
ตัวนี้
อเลนฮีทครับนี่ คิว ยู สิบหก มีใครหาอยู่ไหมพร้อม rack สามหมื่นห้าพัน นะครับสภาพสวยเลยนะซีลให้เรียบร้อย นะครับแล้วก็ตระกูล เอ็ก เอ มีให้อยู่นะโอ้ เอ็ก เอ มีเยอะเลยพี่น้องนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ็ก เอ สิบหก สิบแปด นะครับครอสดิจิตงดิจิตอลนี่พอมีให้เลือกอยู่นะมือสองนะตัวนี้นี่ อ่ะ มหาจักรครับพี่น้องนะครับหน้าคงหน้าเขียว สอบถามราคากันเอาเด้อพี่น้องนะครับตัวนี้เป็น สองหกศูนย์ พี นะ เจ็ดพันแปดร้อย นะครับครอดิจิตอลนะครับ เออเหลือเยอะนะ เออนะครับเมื่อวานก็ลูกค้ารุมกันเต็มร้านเลย นะไม่ได้มาเก็บบรรยากาศให้มัวแต่ตะเล็ดแต่แต่ที่สุรินทร์
เลียแต่แต่
เออนะ
มัวแต่มาเลียแต่แต่มัวแต่ไปเลาะ
มานอยู่บ่วันที่สองเมื่อกี้
มันนิดนึง
โอ้ยเนาะถูกหวยสุกงวดอีหลีไหม
เมื่อกี้เขียนลอตเตอรี่ว่าจะไปขึ้นลอตเตอรี่อยู่นี่
จักใบ
ถูกห้าใบ
ถูกห้าใบจักโต
นะสองตัว
สองตัว
อืม
อาด คือหมานตั้งแต่ปีแรกเจเจใหญ่นี่
มันตั้งแต่ปีแรก
ไปทางใดเบิดนี่ลูกเขยทั้งพ่อใหญ่เนี่ย
ไอ้พาเมียเขาไปหาหมอ ไปตรวจครรภ์นะ
อ๋อ ส่วน พ่อใหญ่ไปหาของทางใด
พอใหญ่ไปเอาของเหมามาเมื่อบ้านลูกน้องเจ็บท้อง
เออ โอ้จะมีของเขามาอีก
อ่าคันรถหนึ่งแกก็เลยไปเอาไอ้ลูกไอ้อ้วนมันเจ็บท้องกับทันหัน
เออ อ๋อครับก็มาดูได้นะ
อ่ามาดูเลยเยอะแยะ
มาเดี๋ยวมือหนึ่งมีเยอะนะนี่ ก็นี่เอาสองพันเก้านี่แบบนี้พร้อมดังบ่ย่ายนี่ โอ้นี่พร้อมดังเลยดีเนาะ
พร้อมดอกเลย
เออนี่จัดไว้ให้แล้วนี่สองพร้อมดังนะครับ แล้วก็นี่ จักนิ้วนี่สิบสองบ่นี่
สองเดือน
พร้อมดังบ่โอ้สองพันเก้าห้าสิบครับนี่ใครที่ชอบจัดปาร์ตี้เล็ก
อ่า มี เอ่อมีบีบีด้วย
ๆโอ้นี่
เอาอันนี้มาบัง
อันนี้ก็ใบอันนี้ก็ตู้พลาสติกเนาะ
อืม อ่าตู้พลาสติก
สองพันหกแปดสิบนะครับแล้วก็โอ้นี่
อืม
Audio Jockey นี่มือสองตัวนี่
อืม
โอ้นี่ใครหาอยู่ไหมนี่
อืม
มอนิเตอร์ เอ เจ นะครับเอาวันนี้สภาพใหม่มากเลย อันนี้ต้องโทรหาผู้ใหญ่เด้อ นะครับเบอร์โทรศัพท์ บางตัวอาจจะไม่ได้แจ้งราคาเด้อเยอะเกินครับพี่น้องสอบถามกันเอาโทรมาครับ นะครับยินดีให้บริการจัดชุดเล็กชุดใหญ่ข้าราชการ นะครับหรือว่าจะ เป็นฟังในบ้านนะครับ พี่น้องมาดูกันได้ครับสามารถสอบถามให้เรา แนะนำได้นะว่าจะอยากได้แบบไหนชุดเล็กชุดใหญ่ต้องการใช้งบประมาณเท่าไหร่มือหนึ่งมือสองเรามีให้เลือกนะครับตู้ลำโพงนี่อยู่ฝั่งนู้นเต็มไปหมดเลยพี่น้องเออช่วงนี้ นี่ครับมอนิเตอร์นี่ จัดให้พี่น้องแบบ เลือกกันเอามาฟังกันก่อนได้ครับนี่เดี๋ยวเสียบให้ฟังก่อน นี่พากันทำอะไรนี่เด็กๆอันนี้ก็แผนกสายไฟเข้า Speakon อยากได้ยาวอยากได้สั้นสี่คอสองคอ สายเบียดสายกลาง อันนี้ฝึกงานกันกี่เดือนเนี่ยพวกเองเนี่ย
เทอมหนึ่งครับ
ปีหนึ่ง
เทอมเดียวครับสี่เดือนครับ
โอ้เทอมหนึ่ง โอ้นะนี่ นะครับสายรัดมีนะ มิกเซอร์ก็มีเยอะนะมือสองนี่ นะครับหลายแบรนด์หลาย Chanel ให้พี่น้องได้ดูกันเอาครับผมนะครับเลือกไม่หมดหรอกแจ้งราคานี่ ผมว่าวันหนึ่งผมเดินแจ้งราคาไม่หมดหรอกโอ้นี่มิกกี้นะนี่ อืมนะครับมอมแมมเหลือเกิน อันนี้ก็เป็นอันโต้นะครับหนึ่งหกศูนย์สี่นะครับ network ก็พอมีให้เลือกนะโอ้เนี่ยเมเจอร์ตัวนี้โอ้นี่เอา นี่ อันนี้เป็นตัวเมเจอร์ตู้สามดอกของเขาเลยนะนี่มาสี่ตัวพี่น้องนี่ ใครหาอยู่ไหม นี่ครับปาก unit ต่างๆนะครับมือหนึ่งมือสองเลือกประกบเลือกประกอบกันได้นะครับตะแกรงพวก ตู้ลำโพงสายช่างมาเอาได้นะ นู่นสายลำโพงสายเต็นท์สายอะไรก็ว่าไป นะครับเครื่องปั่นไฟ มีนู่นหรือเครื่องหนึ่งไม่รู้กี่บาทอ่ะ เออนะครับไม่ได้แจ้งราคาขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากันเด้อ นะครับ นี่ step down ครับหกสิบโอ้อันนี้ใหญ่จังนี่กี่แอมป์เนี่ยโอ้เริ่มเทิมเลยนี่ ป้าดร้อยห้าสิบแอมป์พี่น้องเอ้ยมันคือใหญ่คักใหญ่แน่แท้ อืมนะครับ อ๋อราคาก็สอบถามกันเอาครับหลังไมค์อยากเลขอยากขาย อยากเสริมทัพเอาตัวที่พี่น้องไม่ได้ใช้เอามาแลกตีเทิร์นยินดีนะครับผม นะฮะ ถังก็ถังใบจักบาทในมือหนึ่งของเฮาเนี่ย
ถังเราหมดแล้วล่ะอันนี้มันไม่มีที่ล็อกแล้ว
อ๋อ ปาดรอก่อนเด้อถังเบิดแล้วพี่น้อง นะครับนี่ฮอนคาเนะนี่มีตัวเดียวใครหาอยู่ไหม นี่เป็นปากเหล็กนะตัวนี้ บาดมันคือมา คักคาเน่ไทเจใหญ่นี่ เสียเซนมาเฮ็ดจังไดละบาทนี่ <laughs> เออนี่เอา เยอะนะนี่มาดูกันเอานะ นะครับมิกเซอร์นี่เอานี่ใครที่ งานใหม่งานปาร์ตี้ร้องคาราโอกงคาราโอเกะครับผม นะครับเอาแบบนี้เลยไม่ต้องไปมี cross มีอะไรเยอะแยะ mix ตัวเดียว แล้วก็เข้าตู้เลยสำหรับพี่น้องท่านใดที่เล่นไม่ค่อยเป็น ต่อยุ่งยากนะครับก็นี่อาจจะจัดชุดแบบนี้ก็ได้นะนี่ ตู้เบสใบหนึ่งเสียงกลางใบหนึ่งนะครับแล้วก็เอาสาย Speakon เสียบเข้า mix แบบนี้เลย นะครับดันสไลด์ก็ดังเลยแล้วครับพี่น้องนะครับมีไมค์สักตัวหนึ่ง ยู เอส บี ก็ได้นะครับหรือจะต่อเข้าคาราโกงคาราโอเกะ โอ้นะครับทุกวันนี้นี่ มิกเซอร์นี่มาพร้อมไมค์แล้วนะนี่นี่อ๋อนี่ราคาก็ไม่สูงนะนี่แบบนี้ก็อาจจะรุ่นใหญ่หน่อยเนาะหมื่นสอง นะครับรุ่นเล็กหน่อยมาก็เนี่ยเก้าพันกว่าบาท นะครับอู้หลากหลายหลากไซส์พี่น้อง เยอะแยะมากมายเลยนี่ เออโอ้ยายมีคีย์บอร์ดนำบ่ดิ คีย์บอร์ดจักบาทนี่สิซื้อไปให้ลูกเล่นนี่
บาทหมื่นกว่าบาทกัน
โอ้อันนี้เป็นของคงบ่ โอ้ของอะไรหนู เค โอ อาร์ จี เออนี่เอ้าผู้ใดหูมาเบิ่งเอาเด้อนี่ นะครับบ่ฮู้จักดอกนี่เล่นบ่เป็นดอก เออนะครับนี่เยอะเลยนะ นี่อันนี้ก็เป็นรุ่นใหญ่นะไมโครเทคนะครับผม นี่ไฟพงไฟพาโอ้เหลือเยอะนะโอ้เหล็กเกือบเบิดแล้วตัวนี้ ปาดกองไปเริ่มเทิมเออ กองอย่างสูงอ่ะจะหมดแล้วนี่ นะครับเหล็กของคอมเพกนะครับ คอมเพกนี้สั่งได้นะพี่น้องสั่งได้เลยนะครับยาวสั้นตื้นขนาดเท่าไหร่สั่งมาได้นะครับทางเราสามารถจัดการให้ได้นะครับดอกลำโพงก็นี่ล้นมาทางนี้แล้ว ไม้ลอยก็สิเบิดแล้วนะนะเหลือสำนันเลยครับผม เอามาดูมือหนึ่งกันหน่อยครับเหลืออะไรโอ้ไมโครเทคจนโล่งแท่นแล้วนี่ เออขายดีเกินนะครับช่วงปีใหม่นะครับนี่ต่อไปก็จะต้อนรับช่วงสงกรานต์แล้ว นะครับ นี่สี Chanel เด้อมือหนึ่งครับผมราคาไม่สูงหรอกนะครับเพราะว่าร้านอาทงก็ได้ราคาส่งกันมาก็บวกกำไรเล็กๆน้อยๆนะครับผม นะฮะเอามาเลือกเอา นะครับชุดไหนก็จัดกันโลดคลิปนี้ก็พามาดูหลังสงอ่าปีใหม่โอ้นะฮะ มีทหารบาดเจ็บบ้างไหมไปออกงานกันเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างเอามาดูเอามาจัดเอา ดอกลำโพงก็น่าจะมีทุกยี่ห้อให้พี่น้องได้เลือกนะครับใครที่หามือสองไม่ทันก็นี่แหละครับมือหนึ่งมีให้เลือกกันเลย นะครับนี่สิบแปดนิ้ว นี่ดอกฟรีนะครับ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทครับพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นรุ่นใหญ่หน่อยไหม ยี่สิบเอ็ดนิ้วก้าวไกล ห้าพันห้าร้อย มือหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นทรัมนะ เอออันนี้ พี อาร์ นะยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ ห้าพันสี่ร้อย นะครับ แล้วก็นี่สิบแปดนิ้วไหมราคาเบาๆมือสอง สองพันห้าร้อย นี่อันนู้นก็ พี อาร์ นะ สามพันสามร้อย เออสิบสองนิ้วนี่ อี สองร้อยมาแล้วนะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าเก้าสิบ ส่วนนี้ก็ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เป็นของ อี สามร้อย นะครับ P Audio นะ นี่นะครับหรือว่าจะเป็นยี่ห้ออื่นไหมโอ้เยอะแยะโอ้เยอะจริงพี่น้อง เค ที เอช ก็มีนะนั่นนะไอ้บ้าอย่างงี้ Soundtech นะครับคานี้เออเอาเลือกเอาครับพี่น้องเอากิฟนี่โครงส้มที่เรา เห็นกันมือสองกันนี่มือหนึ่งนี่เด้อ ห้าพันเก้าร้อยครับพี่น้องปาด นะครับเห็นมือสองดอกละ สองพัน นี่รีบซื้อเลยนะ <laughs> นะครับเอาหนูไอบ้าครับซับบูเฟอร์ สี่พันสองร้อย ทรัมหนูปาไปสี่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ แล้วเด้อ อืมนะครับเห็นกันตั้งแต่ เท่าไหร่อ่ะ หนึ่งพันเก้าร้อย ใช่ไหมที่เปิดตัว แหลมครับพี่น้องนี่ P Audio มาเยอะเลยนะครับไทเทเนียมนี่ฮะก็มีนะ นี่ P Audio รุ่นใหม่หรือว่าจะเป็น รุ่นที่แบบประหยัดหน่อยก็พวกโอบอ้อมอย่างเงี้ยนะครับโอ้เยอะครับพี่น้อง เลือกกันบ่ถือดอก มาเบิ่งมาดูกันเอานะเจสิขายหยังอีกแล้วนะนะ
หามากินนี่นะ
อ๋อมาจากทางไหนครับเนี่ย
มาจากกระสัง
มาจากกระสังโอ้กระสังโสเสรกเมยืงมาโยโอ้ยเอาไงเนี่ย
นี่มันเป็นลูกยดอกส้มเตรีย้มมากิน
โอ เอาดอกมาส้มนี่กำลังจะ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์พะนะ
โอ้มาตินก็ขายดีเด้อนี่ นะครับแท่นละจักบาทเจ้ ฮะเจ๊ไงของเฮาแท่นละจักบาทเนี่ย
เดี๋ยวเปิดให้เราเบิ่งก่อนมันเหลือรุ่นนี้
นี่ อ๋อ อ๋ออันนี้ตัวไหนละบันนี่ อันนี้มาตินมือหนึ่งนะครับสี Chanel มีขายเหมือนกันดอก เอส เอ ก็มีนะ โอ้
น่าสิเป็นรุ่นเดียวกันบ่เนี่ยนี่เขียนซี
ของก็ซีเบิร์ดแล้วครับนี่ของเขาก็เข่าของออกก็ออกครับผม นะครับ ก็มาเลือกมาชมกันเอานะครับก็พยายาม นะครับเอามาให้ชมเอามาให้ดูต้อนรับช่วงหลังปีใหม่กัน นะครับนู่นมาอีกแล้วโอ้นู่น อันนี้มาจากบริษัทขนส่งนิ่มนะครับนี่ จัดเต็มเลยมองเห็นแต่ไกล ที ดี เค มาแล้วพี่น้อง อ๋อเป็นพนักงานส่งแล้ววะ ป้า แน่นอนนะวะ จากจากแท่นนี่ของราราทน
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดแท่น ตัวไหนนี่ T ที ดี เค เบิร์ดเลย
แม่น
โอ้นี่ครับผมแบรนด์ ที ดี เค มาแล้วนะครับ สดสดร้อนๆเลยนี่ เครื่องปั่นไฟก็มีนะครับนู่นนะครับ เครื่องปั่นไฟก็มีทั้งเช่ามีทั้งขายสวัสดีครับผมเอามาแตนแตนแตนอะไรอยู่ทางนี้
ไม่ได้เจอกันนาน มาเอาอะไรไปซ่อมดอกให้ลูกค้าครับ
มาครบหรือยังมาครบหรือยังเนี่ย
อันไหนครบ
สุขภาพแข็งแรงดียัง
นี่เต็มร้อยครับ
โอ้เต็มกินใช่ไหมช่วงเมื่อกี้กินเต็มร้อยเลย
ไม่ <laughs>
<laughs> นายสั่งไงอันนี้คนซ่อมดอกไปไปทำงานต่อ อันนี้เช่านะครับนี่ใครที่ต้องการนะครับใช้เครื่องปั่นไฟขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบ อี เอส นะครับอาโทนอิเล็กทรอนิกส์ก็มีให้เช่าด้วยนะครับดูรถโอ้ โหล่เนาะพี่น้องเนาะยะ นะครับนี่ หมอลำหนังอะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับกระแสไฟนะครับ ทักมาอาโทนปล่อยเช่าเหมือนกันนะครับตัวนี้ นะครับจะกี่บาทก็ว่ากันไปจะใช้กันกี่ชั่วโมง นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ อี เอส ร้านอาโทนมีให้เช่านะหรือว่าจะเป็นเจ้าเดนโยตัวนี้อันนี้ก็ขายนะ ทั้งขายทั้งเช่าอ่ะ จัดเต็มจัดหนักให้เลยไม่ว่ากันครับผมนี่ตัวนี้จะเป็นตัวหกสิบนะ เออเอาน่าจะ ถูกอกถูกใจ นะครับนี่พร้อมดังนะ แปดพันห้าร้อย นี่ตู้อะไรนี่กี่ดอกนี่สามบอก เอ็ม เค เลน เอ็ม เคเลน เออเขาอ่านยังไงดิ มันกี่ดอกนี่พี่น้องทำไมตู้มันยาวจังอะ เนี่ยเขียนไว้ แปดพันห้าร้อย นะครับ เออเอาบรรยากาศประมาณนี้แหละครับพี่น้องเหลืออยู่ประมาณนี้แหละนะครับช่วงหลังปีใหม่ นะครับก็ มาเสริมทัพกันเอานะครับชื่นชอบตัวไหนขาดเหลืออะไรก็ ร้านอโทนอิเล็กทรอนิกส์บุรีรัมย์เด้อพี่น้องหากันไม่ยากบายพาสรอบนอก นะครับอยู่ตรงข้ามกับ เรือนทารารีสอร์ทนะครับผมอ่าไปทางไหนแล้วนะไปอีกแล้วทรัมทรัมนู่น ทรงบ่
ไอ้ลูกค้ามาซ่อม
อ๋ออันนี้ลูกค้าฝากซ่อม
อ่าลูกค้า
นี่เราก็รับซ่อมนะครับ
ซ่อม อันนี้ก็มาแล้วเนี่ย ที ดี เค ไทรอยด์เนี่ยมา
นี่สิบแปดแท่นครับวันนี้ จัดเต็มเลย สดๆร้อนๆเลย นี่นะครับพี่แว่นผมก็ยกคนเดียวไป เออเอา คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับขาดเหลืออะไรเกี่ยวกับเครื่องเสียงอยากขายอยากแลกรีเทิร์นมาได้เลยครับพี่น้อง
มาตีนมันหมดเมื่อกี้นี่
ฮะ
มันหมด
มาตินนะ
เออ
ปาดเข้าจักแท่น
ลูกค้ามาเอาหมดเลย
สามสี่สิบแท่นก็บนเหลือดอก
มันก็เยอะแล้วเราก็ส่งข้างนอกด้วยเราไม่ได้ขายแต่หน้าร้าน
อ๋อก็คือ
อันนี้ก็เพิ่งมานี่
ทางร้านนี่ไม่ได้มีปลีกอย่างเดียวนะพี่น้องใครที่เอาไปขายต่อเรามีราคาส่งให้นะ
เออส่งร้านค้าด้วย อ่า
เออนะครับแต่ต้องแจ้งกับเรานะว่า
เออ
ผมจะเอาไปขายต่อครับขอราคาพิเศษหน่อยแต่ก็ต้องให้จำนวนเราหน่อยเนาะยายเนาะ
เออ อ่า
เออนะครับก็มีราคาส่ง
ได้หมดเลย
ทุกอย่างนะ
อืม
ไม่เมยอะไรนี่อุปกรณ์พวก
อ่า
ช่างอย่างเงี้ยทำตู้อะไรอย่างเงี้ย
ได้เลย
ตะกรงตะแกรงอุปกรณ์จงแจ็คนะครับจะเอาไปตำขายต่อก็แจ้งเราได้นะ
อืม
เดี๋ยวเราจะให้ราคาพิเศษต่างหากแต่ก็
อืม
ซื้อในจำนวนที่ทางร้านกำหนดเอาแล้วกันเนาะอ๋อ ประมาณนี้แหละคลิปนี้มาดูว่าหลังปีใหม่จะเหลืออะไรให้พี่น้องได้ช้อปปิ้งกันบ้าง
อ่า
มาดูกันเอาครับผ่านไปผ่านมาก็
รับได้เหมือนเดิมรับได้เหมือนเดิม
แวะมาเยี่ยมกันนะว่าจะเดินไปดูด้านหลังก็เดี๋ยววันหลังก่อน พาไปดูคลองถมด้านหลัง
ข้างหลัง
<laughs> มือสองข้างหลังเต็มเลย เออนะเอา มาดูกันเอาครับผมผ่านบุรีรัมย์อย่าลืมแวะกันมาเด้อพี่น้องเด้อฝากไปด้วยนะครับร้านอาโทนอิเล็กทรอนิกส์จังหวัดบุรีรัมย์เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ ห้า หนึ่ง add ไลน์ โทรสอบถามกันเอาครับผม บริการล่าช้ายังไงตอบช้ายังไงขอประทานอภัยหลายๆเด้อนะครับโทรมาสักสองสามรอบ
บางทีแกก็ไม่ได้รับสายก็
เออนะครับก็ บ่มีเจตนาว่าสิบ่อยากรับหรอกพี่น้องอยากขายใจจะขาดอยู่แล้วล่ะ
โซเฟอร์อ่านมา
โอ้นะครับแมนแต่ว่าบางเทื่อมันก็ติดนู่นติดนี่เนาะเออนะครับผมก็ ปีใหม่นี้นะครับผ่านไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็สุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านแล้วกัน นะครับอย่าลืมนะครับผ่านมาบุรีรัมย์คอเครื่องเสียงไม่ควรพลาดอย่าลืมมาเยี่ยมร้านอาทรอิเล็กทรอนิกส์ด้วยแวะมาดูมาชมทางร้านก็ดีใจแล้วนะครับคลิปนี้ไปก่อนละกันสวัสดีครับ